สวัสดีค่ะ พบกับ Pim & Pun สไตล์สบายๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังไส้แยมส้มกันนะคะ แล้วก็เราจะมีลูกเกดค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มความอร่อยเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือส่วนที่เป็นแยมนะคะ ใครชอบรสแยมรสไหนก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากแยมส้มไปเป็นแยมสตรอเบอรี่หรือแยมราสเบอรี่หรือแยมบลูเบอรี่แยมอะไรก็ได้นะคะ แยมสับปะรดหรือจะเป็นแยมแอปเปิ้ลหรืออะไรก็ได้นะคะ ใช้ใช้ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำแยมส้มกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีแป้งค่ะ แป้งสาลีนะ เอ่ออเนกประสงค์นะคะ หรือจะเป็นแป้งทำขนมปังก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ มีเนย ไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็จะมีวานิลานะคะ กลิ่น วานิลาเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ นมสดจืดนะคะ นมนมสดนี่เราทำให้อุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่ายีสต์เขาจะได้ทำงานได้ดีเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้จะเป็นไข่ไก่ผสมทั้งไข่ขาวทั้งฟองนะคะ ไข่ขาวไข่แดง แต่อันนี้จะเป็นแค่ ส่วนของไข่แดงนะคะ เราจะไว้ทาแต่งหน้าเขานะคะ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะเตรียมชามผสมนะคะ เพื่อที่จะผสมแป้งกันนะคะ อย่างแรกแล้วเราก็เทนมลงไปเลยค่ะ ใส่นมเลยนะคะ หมดแก้วเลยนะคะ ส่วนผสมต่างๆ เขียนเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ปริมาณส่วนผสมกดเข้าไปดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ใส่ยีสต์แล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีส่วนผสม ให้เข้ากันนะคะ ไข่น้ำตาลยีสต์แล้วก็นมนะคะ ตีส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้าเข้ากันก่อนนะคะ ใส่วานิลาลงไปเลยก็ได้นะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเลย จะได้รวดเร็วนะคะ คือ ใส่ส่วนผสมต่างๆเข้าไป รอบเดียวเลยนะคะ จะได้ เร็วขึ้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน ตีส่วนผสมคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปเลยนะคะ เนยเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เป็นเนยที่เรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วปล่อยให้เขานิ่มนะคะ เป็นเนยอุณหภูมิห้อง เป็นเนยนิ่มนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมปริมาณส่วนผสมต่างๆเขียนเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะกดเข้าไปดูค่ะ ค่ะใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ลงแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ คือลงส่วนผสมทุกอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็คน นวดทีเดียวเลย แล้วก็พักแป้งนะคะจะง่ายมากสูตรนี้จะง่ายแล้วก็รวดเร็วมากค่ะ แต่เราจะพักแป้งกันนานหน่อยนะคะสูตรนี้ สูตรนี้เราจะพักแป้งแป้งกันสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้ขนมปังเรานุ่มฟูนะคะ นุ่มฟูเนียนฟูนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือนวดนะคะ ใช้ส้อมคนนะคะเขาจะได้ไม่ติด เอ่อถ้าเราใช้ตะกร้อคนอย่างเงี้ยเขาก็จะติดเร็วเราก็จะได้มาเปลี่ยนเป็นนวดมือนะคะแต่เนี่ยใช้ส้อม ใช้ส้อมคนก่อนเพื่อที่เขาจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ ช่วงที่ช่วงที่เขายังไม่จับตัวแป้งยังไม่จับตัวเป็นก้อนเนี่ย ใช้ส้อมคนๆช่วยก่อนค่ะจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ นี่ค่ะพอเขาเป็นก้อนรวมกันได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นนวดมือกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้มือช่วยก็น้ำมันเนยที่อยู่ในถ้วยติดถ้วยอยู่แล้วก็ใช้ลูบๆมือหน่อยก็ได้ค่ะแป้งจะได้ไม่ติดมือเรามากนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะนวด นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นวดเข้าไปค่ะ ใช้ตรงนี้ค่ะมือเราค่ะนวด นี่ค่ะเสร็จแล้วเราเอามานวดกับแผ่นนวดแป้งก็ได้ค่ะ น้ำมันที่ติดถ้วยเอ่อเนยที่ติดถ้วยเหลือติดถ้วยนะคะ นวดนวดใส่มือเราช่วยเพื่อที่ว่าไม่ให้เขา ติดมือเรานี่ค่ะเราก็จะ นวดนวดให้เขา เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะ พักแป้งกันนะคะ นี่ค่ะ พอแป้งเราเข้ากันดีได้เป็นก้อนกลมๆเนียนๆอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะพักแป้งกันนะคะ สูตรนี้เราจะพักแป้งกันนานหน่อยนะคะ เพื่อให้ขนมปังเราออกมาเนื้อนุ่มเนียนฟูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพักกันประมาณ สี่สิบห้าถึง หนึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ย ก็จะพักเอาไว้ใน ชามผสมเรานี่แหละค่ะ ทาน้ำมันช่วยๆหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ติด เวลาที่เราเอานำเขาออกจากชามนะคะ ทาน้ำมันในชามผสมช่วยๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่ไว้ นี่ค่ะ พักเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นพลาสติกแรปอาหารปิดคลุมก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้เป็นผ้า ใช้เป็นผ้าคลุมก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แรปไว้อย่างนี้นะคะ เราจะพักแป้งกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าคลุมอีกทีก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พักแป้งประมาณ สี่สิบห้า นาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็มาดูแป้งกันค่ะว่าเขาจะฟูให้เราทำขนมได้หรือยังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่มีเวลามากนะคะ ก็พักแค่ สี่สิบห้า นาที แต่ถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยนะคะ ก็พักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แป้งของเราก็จะยิ่งขึ้นฟูดีนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเขาขึ้นฟูมาดีอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะกดเขาลงไปไล่ฟองอากาศนะคะ ค่ะ แล้วเราจะนวดบนแผ่นนวดแป้งกันนะคะ กดไล่ฟองอากาศนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็พักนานหน่อยก็ได้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่นี่ก็เราก็ มีเวลาน้อยก็พักแค่สี่สิบห้านาทีก็ได้ค่ะ เขาก็จะขึ้นฟูเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราจะมาใส่บน แผ่น นวดแป้งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้ง เราก็จะได้ขึ้นรูปขนมปังกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรีดให้เป็นแผ่นๆนะคะ ใช้ไม้ใช้ไม้รีดแป้ง ใช้ไม้นวดแป้งค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เป็น สี่เหลี่ยมนะคะ รีดให้เขามีความหนาบางเท่าๆกันนะคะ ขนมเราออกมาจะได้สวยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราทำได้เป็นแผ่นๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทาแยมส้มลงไป แล้วเราจะได้ม้วนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทาแยมส้มลงไปบนนี้เลยนะคะ บนแป้งของเรา ใส่แยมส้มลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ทาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แต่งขึ้นรูปเป็นรูปขนมปัง สวยๆกันนะคะนี่ค่ะ ก็รีดแป้ง ก็ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ก็ขนาดกำลังพอดีเพื่อที่จะให้แป้งเราอบออกมาแล้ว สุกง่ายขึ้นนะคะ สุกง่ายๆขึ้น ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากก็ กำลังพอดีพอดีประมาณสัก ครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซนติเมตร ใส่ลูกเกดลงไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบที่จะใส่ลูกเกดนะคะ ก็ไม่ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เฉพาะแยมก็ได้ค่ะ นี่ก็ พอดีว่าที่บ้านมีลูกเกดอยู่ก็เลยจะ ใส่ให้เขามีความ เอ่อเพิ่มรสชาติของลูกเกดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะม้วนเข้าไปเลยค่ะ จับแผ่นแป้งม้วนเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆม้วนเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ จับคำค่อยๆม้วนเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆม้วนเข้าไปนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ ทำใจเย็นๆ เราก็จะได้ขนมออกมาที่ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกเกดของเราก็เข้ามา กองรวมกันหมดแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะ ปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ บีบๆให้เขา ช่วยๆเขาให้ให้เขาแป้งเขาออกมา มีความเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือช่วยทะทะทะช่วยๆหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เราจะมาตัดเป็นชิ้น เป็นรูปขนมปังกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้เชือกเอ็นแบบนี้นะคะ ตัดให้เขาเป็นชิ้นค่ะ จะเป็นเชือก เชือกเอ็นนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเชือกเอ็น แล้วก็ เราจะตัด ตรงหัวเขาออกแต่งนิดนึง ตัดออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงหัวหัวเขา ตรงนี้เล็กๆนี่ค่ะ แล้วสอดสอดเชือกเข้าไปใต้ ขนมปังเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไขว้เชือกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้เขาขาดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอขาดแล้วเราก็จะ นำขึ้นไปวางบน ถาดอบของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ความ ใจเย็นๆนะคะทำ ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ <coughs> เราก็จะตัดให้เขามีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ เวลาเราอบออกมาก็จะได้ ขนมปังที่ มีไซส์เดียวกันนะคะ เขาก็จะสุกในเวลาพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนลูกเกดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไขว้ไขว้เชือกเข้าหากันแล้วก็ดึงเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะขาดออกจากกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางวางบนถาดอบเลยค่ะ ก็แยมส้มอันนี้จะ เอ่อมีความเหลวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัด รูปขนมปังของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งกันอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัดใส่ถาดอบแล้วอย่างนี้นะคะ เราเราก็จะพักแป้งกันอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะได้นำขนมเข้าเตาอบกันค่ะ เราก็จะใช้ พลาสติกแรปอาหาร ปิดเอาไว้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พักอีกรอบหนึ่งสูตรนี้จะพักแป้ง นานหน่อยแล้วก็จะพักแป้งสองรอบนะคะแรปอาหารไอ้พลาสติกแรปอาหารจะเล็กไปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวตัดทำเป็น สองแผ่น ค่ะ ปิดคลุมเข้าไว้อย่างอย่างนี้นะคะ พักเพื่อให้ขนมปังเราขึ้นฟูดีนะคะ สูตรนี้จะเอ่อพิถีพิถันหน่อยนะคะ เพื่อที่ขนมเราจะได้ออกมา นุ่มฟูแล้วก็สวยงามนะคะนี่ค่ะ แรป แรปไว้อย่างนี้นะคะ เราจะพักแป้งกันอีก เอ่อประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราจะดำ เพื่อที่ให้เขาขึ้นฟูเซตตัวขึ้นฟูดีนะคะ เสร็จแล้วช่วงนี้เราก็จะไปเปิด ไฟเตาอบกันไว้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เปิดไฟบนล่างทิ้งไว้ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพอขนมเราเซตตัวขึ้นดีพักแป้งขนมเราเซตตัวได้ดีก็เดี๋ยวจะนำเข้าเตาอบกันก็พอดีกับเอ่อเวลาที่เตาอบเราวอร์มได้ที่พอดีนะคะ เราพักแป้งขนมของเราไว้สิบห้านาทีนะคะ หรือจะพักยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ นี่ก็สิบห้านาทีก็เอ่อแป้งเขาก็จะเซตตัวฟูขึ้นแล้วนะคะพร้อมที่จะให้เรานำเขาเข้าเตาอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาด้วยไข่แดงกันค่ะแต่งหน้าก็ด้วย ไข่แดงนะคะ ส่วนไข่แดงเราจะผสมนมลงไปด้วยนะคะนม ไข่แดงหนึ่งฟองเราจะใช้นมผสมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อจะให้ขนมเรามีความ หน้าเขาจะได้ไม่ ไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะเราก็จะตีนมกับไข่แดงให้เข้าๆกันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาไปที่ หน้าขนมของเราค่ะ นี่ค่ะ ทาไปเลยนะคะ ทาขอบๆด้วยนะคะ รอบๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าสีเขาออกมาก็จะได้ สวยงามนะคะ นมจะช่วยไม่ให้หน้าขนมเราแห้งมากนะคะ ถ้าเราทาเฉพาะไข่แดงก็เขาก็จะแห้งค่ะ เมื่อเราทาไข่ หน้าขนมเราเสร็จ ครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะนำขนมเราเข้าเตาอบกันแล้วค่ะ ขนมปังเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากนะคะ สีสวยมากค่ะ เราอบที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเราตัดความหนา ความบางขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำออกมาดูข้างนอกกันเลยนะคะ นำออกจากเตาอบกันเลยนะคะ เมื่อเรานำเขาก็ออกจากเตาอบมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ จะมีแยมส้ม มีความชุ่มฉ่ำของแยมส้มนะคะ แล้วก็จะก็จะใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบลูกเกดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก็คือชอบเอ่อแยมสตรอเบอรี่ หรือจะเป็นแยมผลไม้ต่างๆ อะไรใช้ได้หมดนะคะ แต่ก็ เอ่อไม่ให้เขาเหลวมากนะคะ ใช้แยมที่แบบเป็นข้นๆหน่อยนะคะ คือ คือไม่ให้มีความเหลวมากนะคะ ก็จะได้มีความขนมปังที่มีหน้าตาที่ เอ่อ นุ่มแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำของของแยมนะคะที่ เมื่อเราจัดใส่จานเสิร์ฟได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูเนื้อในกันค่ะว่าแป้งขนมของเรานุ่มแค่ไหนนะคะนี่ค่ะชุ่มฉ่ำของแยมส้มนะคะ ด้านในนะคะ มีลูกเกดแล้วก็แยมส้มค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ ขนมออกเราของเราออกมาก็จะมีความสวยงามแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบลูกเกดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ฝากดูคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีไอเดียทำขนมอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ